ชายคนนี้กำลังตกอยู่ในอันตราย ผู้คนต่างที่จะจ้องฟันเขา เนื่องจากฟันของเขามีสุขภาพดี ขาวสะอาดเป็นธรรมชาติ ด้วยเหตุนี้แหละ ใครๆก็จ้องฟันเขา เขาผู้นี้ได้เปิดเผยว่า สาเหตุที่มีคนจ้องฟันผมก็เพราะว่าผมใช้ยาสีฟันตัวนี้ Ap24 Whitening Fluoride ที่มีเนื้อยาสีฟันนั้นละเอียดกว่ายาสีฟันทั่วไป ช่วยทำให้ผิวฟันนั้นขาวสะอาดเป็นธรรมชาติไม่ทำลายหรือกัดกร่อนผิวเคลือบฟัน ตัวนี้ลดอาการฟันผุได้ด้วยนะครับผม และก็แถมยังช่วยลดคราบหินปูนได้ ตัวนี้คนดัดฟันก็ใช้ได้นะครับผม เพราะมันทำความสะอาดล้ำลึกดีจริงๆครับผม วันนี้ผมจะมาพิสูจน์ในสิ่งที่ผมพูดให้กับทุกคนได้ดูกันครับ ยาสีฟัน Ap24 Whitening Fluoride นี่คือผมใช้ยาสีฟัน Ap24 Whitening อันนี้ออกจากหลอดเลยนะครับผมยาสีฟัน แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูเนื้อยาสีฟันละเอียดกว่ายาสีฟันทั่วไป เนื้อยาสีฟันละเอียดกว่ายาสีฟันทั่วไป ละเอียดจริงๆ เหมือนครีมทาผิวเลย ยาสีฟันตัวนี้มีกลิ่นหอมด้วยนะครับ เหมาะกับคนที่สูบบุหรี่ เพราะช่วยลดกลิ่นปากและฟันเหลืองด้วยนะครับ ผมแนะนำ เป็นไงล่ะครับ ผมใช้จริงให้ดูแล้วยาสีฟันตัวนี้ เหลือแต่คุณน่ะ จะลองใช้หรือเปล่า ยาสีฟัน Ap24 Whitening Fluoride ถ้าคุณใช้อ่ะ ผมจ้องฟันคุณอยู่นะ